สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ของน้องบังออนเด้อจ้าเด้อ
โดยจ้า
สบายดี กราบทักทายสบายดีเด้อจ้าเด้อเนาะ มื้อนี้กะกลับมา
มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับบังออนอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เนาะ กับเอื้อยแพรวาคนโก้เนาะ
จ้า
เพิ่นแบบ
ขอบคุณน้องออนเด้อ ที่ให้เอื้อยแพรวามาเข้าคลิป มาเข้าช่องน้องบังออนเด้อจ้าเด้อเนาะ
โดย ต้องขอบคุณเอื้อยเช่นกันเนาะ
ขอบคุณคือกันเด้อจ้าเด้อ
ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์เอื้อยเนาะ มาแบบมาขอสัมภาษณ์เอื้อยเนาะ มื้อนี้ว่าแบบมีแฮงผลักดันจั่งใดเนาะ แบบอยากมาเฮ็ดยูทูบหั้นนะ แบบคิดจั่งใดที่อยากมา ที่จะแบบลงมือเฮ็ดยูทูบหั้นนะ แบบขอสัมภาษณ์เนาะ ทุกคน
แม่นเนาะ
โดย โดย โดย
ก่อนที่จะไปฟังเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวแพรก็ต้องขอขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ของน้องบังออนทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะ
โดย โดย
ทั้งน้องบังออนแล้วก็ช่องสาวแพรวาเองเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
หลายๆ เด้อ ที่มาให้กำลังใจเฮาสองคนเอื้อยน้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ สาวแพรก็ได้ถือโอกาสว่าดีหลายเนาะทุกคน ก็ได้มาเข้าช่องน้องบังออน แล้วก็อยากจะมาให้คำแนะนำของการแบบว่าเฮ็ดยูทูบนำ แล้วก็
แม่น
มาเล่าประสบการณ์สาวแพรว่าเป็นหยังคืออยากเฮ็ดยูทูบอิหยังต่างๆ นานาเนาะทุกคนเนาะ สาวแพรก็จะมาเล่าจะมาตอบเนาะ ว่าเพราะเหตุผลหยังนะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เพราะว่าน้องออนเพิ่นบอกว่าเอื้อย น้องอยากสัมภาษณ์ว่าเอื้อยหั้นมีความรู้สึกแนวใดถึงอยากจะเฮ็ดยูทูบ และมีแรงกำลังใจแด่แนวใด เวลาที่แบบเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นรู้สึกท้ออิหยังต่างๆ นานาทุกคน
แม่น มีหลาย
สาวแพรก็เลยจะมาขอเว้า แล้วก็จะมาอัดคลิปเนาะ ให้คำแนะนำเพิ่น แล้วก็จะให้คำแนะนำหรือว่าน้องทั้งหลายเนาะทุกคน ว่าจะเป็นน้องบัวนี channel หรือว่าน้องทูนเนาะ ที่ว่าเป็นแบบเป็นหมู่ของเพิ่นนะทุกคน หรือว่า
โดย โดย
ทุกๆ บ้านทุกๆ คนที่เขามาติดตามน้องบังออน หรือว่าที่เขามาเป็นเพื่อน เขามารับชมน้องบังออนเด้อจ้าเด้อ สาวแพรก็บ่ได้เก่งบ่ได้หยังดอกทุกคน แต่ก็สิขอเว้าเนาะ ในความคิดแล้วก็ในสิ่งที่สาวแพรแบบว่าได้เฮ็ดนะทุกคน หรือว่าอยากจะเฮ็ดเนาะ โอเคจ้ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ สรุปแล้วนะทุกคน สาวแพรเว้าอย่างเดียวนะทุกคนเนาะ พอน้องออนถาม สาวแพรเนาะ จะตอบเลยว่าน้องออน อันดับแรกที่เอื้อยอยากเฮ็ดยูทูบเนาะ แรกๆ เอื้อยก็บ่อยากเฮ็ดนะทุกคนเนาะ แรกๆ สาวแพรก็บ่อยากเฮ็ดดอกทุกคน ก็ต้องขอบคุณอีกคนหนึ่งเนาะ ที่แบบว่าได้มาอยู่นำเพิ่นเนาะ แรกๆ ก็คือน้องนุชดาวเนาะทุกคนเนาะ น้องนุชดาวหั้น
นุชดาว
เพิ่นก็ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดทุกคน แต่สาวแพรก็คิดว่า เออ เห็นคนอื่นเขาเฮ็ดเนาะทุกคน เฮาก็ต้องเฮ็ดบ้างอิหยังประมาณนี้ทุกคน เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานนำกันกับเพิ่นเนาะทุกคน เฮาก็ต้องอยากเฮ็ดบ้างอิหยังประมาณนี้ค่ะ เพื่อว่าอนาคตข้างหน้ามันจะดีเนาะทุกคน ปกติแรกๆ คือสาวแพรแบบว่า จะเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยมักเว้า บ่ค่อยมักคุยกับไผนะทุกคน คือแบบจะบ่มักแบบว่าออกหน้ากล้อง บ่มักสื่อสารกับไผ เว้าง่ายๆ แหละ
บ่มัก โอ้ คือแบบ บ่มัก อายกล้อง
แม่น อายนะทุกคนนะ คืออายแหละ ไปแบบถ้าผู้ใดที่จะไปติดตามสาวแพรเนาะทุกคน จะไปเห็นคลิปเก่าๆ ของสาวแพรนะ คือแบบ โอ้โห ເບິ່ງບໍ່ໄດ້ເລີຍທຸກຄົນ ຄືແບບວ່າຂີ້ຮ້າຍມາກ ແບບຄືບໍ່ໄດ້ສົນໃຈຫຍັງນະທຸກຄົນ ແບບບໍ່ໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ເນາະ ເຮົາກໍເຮັດໄປຊື່ໆເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ພໍເຫດຜົນຫຼັກຄືເຮົາຄິດວ່າ ຖ້າເຮົາເຮັດໄດ້ ມັນເປັນດີ ມັນເປັນເຫດຜົນ ມັນເປັນຂໍ້ດີຕໍ່ໂຕເຮົາເອງທຸກຄົນ. ຂໍ້ດີຄືແນວໃດເນາະ? ໜຶ່ງ ເຮົາຈະມີການແບບວ່າສ້າງລາຍໄດ້ ແລະ ເຮົາກະຈະມີແບບວ່າກຳລັງໃຈເນາະທຸກຄົນ ໃນການທີ່ແບບວ່າ ໂດຍ ເວລາເຮົາເມື່ອຍເຮົາທໍ້ອະ ຫຼືວ່າເຮົາມີເລື່ອງເລົ່າຫຍັງທີ່ເຮົາຢາກເລົ່າອະທຸກຄົນ ເຮົາກໍເອົາມາເລົ່າມາຫຍັງໄດ້ເນາະທຸກຄົນ. ແລະ ສິ່ງສຳຄັນທີ່ສຸດນະທຸກຄົນ ບໍ່ແມ່ນທີ່ວ່າຄົນອື່ນເຂົາແບບຍຸແຍ່ ຫຼືວ່າຄົນອື່ນເຂົາແນະນຳທຸກຄົນ ມັນຕ້ອງສ້າງກຳລັງໃຈຈາກໂຕເຮົາເອງນະ. ໂດຍ ກຳລັງໃຈຈາກໂຕເຮົາເອງຄືແນວນີ້ ເຮົາຕ້ອງຄິດວ່າ ເຮົາມີຄວາມສຸກຫຼືເປົ່າກັບສິ່ງທີ່ເຮົາເຮັດລົງໄປນະທຸກຄົນ. ຕອນແລກຫັ້ນສາວແພແບບບໍ່ຄ່ອຍຈະມີຄວາມສຸກດອກເນາະ ແຕ່ພໍພັກຫຼັງໆໄປອະ ສາວແພຮູ້ສຶກມີຄວາມສຸກທຸກຄົນ. ມີຄວາມສຸກຄືແນວໃດເດີ? ກໍລະນີໜຶ່ງນະ ພໍ່ກັບແມ່ສາວແພເນາະ ເພິ່ນຈະມັກຖາມວ່າ ເຮັດອີ່ຫຍັງຢູ່ ເຮັດງານເປັນແນວໃດ ຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໂດຍ ໄປໃສມາໃສນະທຸກຄົນ ໄປໃສແດ່ ອີ່ຫຍັງແດ່ນະທຸກຄົນ ເປັນຈັ່ງໃດສະຖານທີ່ບ່ອນເຮັດວຽກອີ່ຫຍັງຕ່າງໆເນາະທຸກຄົນ ເພິ່ນບອກເນາະ. ບາງຄັ້ງສາວແພກໍວ່າ ມື້ນີ້ພານ້ອງໄປຫັ້ນໄປນີ້ເນາະ ແຕ່ກ່ອນສາວແພຈະລ້ຽງນ້ອງທຸກຄົນ ພານ້ອງໄປເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ໄປຢູ່ໃສເດ້ ເພິ່ນວ່າຢາກເຫັນເດ້ ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆທຸກຄົນ. ແຕ່ພໍສາວແພຄິດວ່າ ການທີ່ສາວແພເອົາລົງຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນ ແບບທາງບ້ານສາວແພເພິ່ນກໍເບິ່ງແບບວ່າມີໂທລະສັບ ມີແບບເນັດອີ່ຫຍັງເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍແບບມັນເຮັດໃຫ້ເຮົາແບບມີກຳລັງແຮງໃຈທີ່ເຮົາຈະຕ້ອງເຮັດນະ ພໍ່ແມ່ ແມ່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືແບບເຫດຜົນຫຼັກເນາະ ນ້ອງບັງອອນ ທີ່ຢາກຈະເຮັດ. ກຳລັງໃຈຂອງເຮົາຄືພໍ່ກັບແມ່ແຫຼະ. ຕອນແລກໆນະທຸກຄົນ ຄົນໃນບ້ານສາວແພເພິ່ນຊິບອກວ່າ ອີ ສາວນີ້ຄືຄົນຜີບ້ານີ້ທຸກຄົນ ເວົ້າຄົນດຽວ ຫຍັງປະມານນີ້ທຸກຄົນ ເວົ້າຢູ່ຄົນດຽວ ມາເລົ່າຊີວິດຕົນເອງໃຫ້ຄົນອື່ນຟັງວ່າຊັ້ນ ເປັນຕາໜ້າອາຍ ເປັນຕາບໍ່ອາຍເຂົາບໍ່ ຫຍັງເຂົາເວົ້າແບບນີ້ນະທຸກຄົນ. ຄືສາວແພກໍແບບວ່າບໍ່ສົນໃຈ. ເຫດຜົນຫຍັງທີ່ບໍ່ສົນໃຈ? ເພາະວ່າທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືເຫດຜົນຫຼັກ ປັດໄຈຫຼັກຂອງສາວແພເລີຍ. ພໍ່ກັບແມ່ສາວແພນະທຸກຄົນ ຫຼັກໆຄືແມ່ຂອງສາວແພເນາະ ເພິ່ນເບິ່ງແລ້ວເພິ່ນໄດ້ຫົວທຸກຄົນ ເພິ່ນໄດ້ຫົວເລາະໃນການທີ່ວ່າເຫັນລູກສາວເວົ້າ ໂອ້ ເຫັນເຮົາເວົ້າຫຍັງຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເຮົາມາເລົ່າປະສົບການໂນ່ນນີ້ນັ້ນ ທຸກຄົນ ເພິ່ນເຫັນແລ້ວເພິ່ນຫົວ ເພິ່ນມີຄວາມສຸກ. ແລະສິ່ງສຳຄັນທີ່ສຸດທຸກຄົນ ຄືເພິ່ນຈະບໍ່ຖາມສາວແພເລີຍວ່າ ເຫິງປານໃດຊິກັບບ້ານ ເຫິງປານໃດຊິມາຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວແດ່ ເພິ່ນຊິບໍ່ຖາມນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຫດຜົນຫຼັກທີ່ສາວແພເຊື່ອເພິ່ນບໍ່ຖາມ ເພາະເຫດຜົນຫຍັງ? ເພາະຫຍັງ? ເພາະວ່າເພິ່ນເຫັນເຮົາເນາະ ເຮົາຢູ່ດີ ກິນດີ ມີຄວາມສຸກ. ແມ່ນ ເຮົາຢູ່ສຸກສະບາຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້
ໂດຍ ໂດຍ
ແບບເໝືອນກັບວ່າເພິ່ນເຫັນຄົນທີ່ເພິ່ນຮັກ ຄົນທີ່ເພິ່ນເປັນຫ່ວງອະ ໃຊ້ຊີວິດແບບວ່າຢູ່ສຸກສະບາຍທຸກຄົນ. ຢ່າງເຊັ່ນ ເຮົາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ ກິນສົ້ມຕຳໄກ່ຍ່າງຫຍັງປະມານນີ້ ເພິ່ນວ່າ ລູກກູກິນດີຢູ່ດີນະທຸກຄົນ. ຕ້ອງຂໍໂທດເນາະທີ່ເວົ້າຈາບໍ່ສຸພາບ ນັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ເລີຍມັນເປັນແບບວ່າ ພໍບັດນີ້ເຮົາໄດ້ຄຸຍກັບແມ່ເນາະທຸກຄົນ ສາວແພສັງເກດວ່າແມ່ຂອງສາວແພເພິ່ນຊິບອກວ່າ มานะ คิดฮอดอีหยังประมาณนี้ เพิ่นสิบ่เว้าเนาะทุกคน ตอนที่สาวแพรบ่ทันได้เฮ็ดยูทูบอะ เพิ่นสิเว้าว่า คิดฮอดเด้ มานะ บ่ได้สิมา อีหยังประมาณนี้ทุกคน แต่ปัจจุบันนี่ โอ้ย
รวมๆ แล้วก็คือแบบ แบบมีแบบคนในบ้าน แล้วก็อยากให้พ่อแม่เนาะทุกคนเนาะ อยากให้พ่อแม่ฮู้
ได้เห็นก็คือแบบ
แม่น ปรับความทุกข์
แม่น แล้วก็เลยมันเป็นความสุขของเฮา โดย ทุกคน และเฮาก็ได้เล่าเรื่องราวดีๆ และสิ่งสำคัญคือเฮาได้แชร์ประสบการณ์ เรื่องราวดีๆ ของเฮาที่เฮาเคยเฮ็ดมา และที่เฮาเคยสะสมมา โดย เอามาเล่าสู่คนอื่นเขาฟัง แล้วก็บางเรื่องราวนะน้องออน ก็สิมีแบบว่าประสบการณ์ดีๆ หรือบางคนที่แบบว่าเกิดจากแบบว่าเหตุการณ์ที่แบบคล้ายๆ เหมือนกันกับเฮานี่ เขาก็ โอ้ สาวอันนั้นก็มีเรื่องที่คล้ายๆ เฮานี่ว่า ก็เจอปัญหาคือกันกับเฮานี่ บ่แม่นมีแต่โตเฮาคนเดียว แม่นบ่ทุกคน เขาก็สิได้รู้สึกแบบว่ามีแรงบันดาลใจในการเฮ็ดเวียก แม่น เฮาก็เลยแบบว่า อย่างเช่นเวลาที่เฮาไปเบิ่งเขา เฮาก็สิรู้สึกว่า ก็มีคนแบบนี้คือกันกับเฮาอยู่เด้อ หยังประมาณนี้ แม่นบ่ทุกคน เว้าง่ายคือเฮามีพรรคมีพวกอะ พ่อแม่พี่น้อง
มีพรรคมีพวกเนาะ ทั้งมีพรรคมีพวก มีหลายๆ แหละ รวมๆ
แม่น
แล้วแบบข้อที่สองนี่ คือแบบน้องออนอยากถามเนาะ คือแบบเฮ็ดแล้วแบบชีวิตการเป็นมาตอนนี้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ แบบมีแรงผลักดัน เรื่องใดแล้ว คือมีแรงผลักดันเนาะ อันที่สองก็คือแบบอยากฮู้ว่าชีวิตตอนนี้เนาะ เป็นจั่งใดเนาะ แบบเฮ็ดงาน เรื่องเฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮ็ดงาน การเป็นอยู่เนาะทุกคนเนาะ ว่าเป็นจั่งใดจากที่เฮาเริ่มมาเฮ็ดยูทูบแล้วนะทุกคน ว่าเพิ่นจะเป็นจั่งใดเนาะ
การเป็นอยู่บ่ในการเฮ็ดยูทูบคือแบบว่าในการเป็นอยู่ก็เหมือนเดิม
โดย โดย
เหมือนเดิมเนาะ ก็คือแบบว่าเฮาก็สิมีความสุข เขาเอิ้นว่าในการที่แบบว่าเฮาเฮ็ดและเฮามีความสุขหรือเปล่านะทุกคน โดย เพราะว่าการเป็นอยู่ของเฮา เฮาแบบว่าใช้ชีวิตประจำวันกับงานที่เฮาเฮ็ด งานหลักของเฮา งานหลักของเฮาคือหยังเนาะทุกคน ก็อยากสิฮู้กันแหละเนาะ เฮาก็คือเฮ็ดงานบ้าน หรือว่า
โดย
ก็มีหน้าที่ อันนั้นคืองานหลักของเฮา คือการเป็นอยู่ของเฮาที่เฮาต้องใช้ชีวิตประจำวันทุกคน แต่ว่าเหตุผลที่ว่าเฮาเฮ็ดยูทูบนี่ เฮามีอิหยังแหน่ เฮาได้อิหยังแหน่ คือเฮาได้นะทุกคน เฮาได้ความรู้และเฮาได้หมู่เพื่อน เฮาได้แบบว่ารู้จักคนส่วนหลาย และเฮาได้ความรู้เรื่องราวต่างๆ ทุกคน และถามว่าคนเฮานะมันท้อบ่ในการที่เฮาสิเฮ็ดยูทูบนะ บอกเลยว่าสาวแพรนะทุกคน ท้อมาก เคยท้อมาหลายแหละ บ่แม่นว่าบ่เคยท้อแหละ และก็เฮาก็ต้องสู้ต่อไปแหละ เพราะว่า
โดย
เพราะว่าสู้ต่อไปคือเป็นหยังนี่แหละ ก็คือเหตุผลก่อนหน้านั้นเนาะ สาวแพรก็คิดว่าเฮามีคนที่แบบว่าฮักคิดฮอดเฮา แล้วเพิ่น โดย แบบว่าเบิ่ง เพิ่นติดตาม ให้กำลังใจ
แม่นๆ
น้องออนนะ เอื้อยแพรสิบอกเลยว่า ต่อให้มีหนึ่งคนเบิ่งก็แล้วแต่นะทุกคน เฮาก็ต้องคิดเสมอว่าตอนทำอิดแฮงบ่มีผู้ใดเบิ่งเฮาพอคน โดย แต่ตอนนี้ยังมีคนเบิ่งเฮาหนึ่งคนเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เฮาต้องคิดว่าเฮาสิถิ่มคนคนหนึ่งที่เคยเบิ่งเฮา เคยแบบติดตามเฮาไปได้จั่งใด อิหยังประมาณนี้ เฮาต้องคิดแบบนั้นแหละ ມັນກໍເລີຍແບບວ່າເຮັດໃຫ້ເຮົາມີກຳລັງໃຈນະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາກໍສູ້ຕໍ່ໄປເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແລະມີອີ່ຫຍັງອີກທີ່ຖາມເອື້ອຍບັດນີ້ເນາະ?
ແລະຢາກຮູ້ວ່າແບບຕ້ອງເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ແບບເຮັດມາໄລ່ເລ່ຍກັນຫັ້ນນະ. ນ້ອງອອນກະເພິ່ນແນະນຳເນາະວ່າໃຫ້ເຮັດຈັ່ງໃດຄືແບບຜ່ານກົດຫຍັງປະມານນີ້ ຜ່ານກົດແບບຜູ້ຕິດຕາມ ຜ່ານຊົ່ວໂມງ ຜ່ານຈັ່ງຊີ້ນະ. ນ້ອງອອນກະແບບທໍ້ແທ້ເນາະ ເພາະວ່າເຮັດມາຫຼາຍ ແບບຄືຫຼາຍເດືອນຊິເຂົ້າປີແລ້ວເນາະ ບໍ່ຜ່ານເນາະ ຜູ້ຕິດຕາມກໍຍັງແບບອັນນີ້ ເພາະວ່າມັນເປັນເພາະຫຍັງເນາະ ນ້ອງອອນກໍຂໍຄຳແນະນຳຈາກເພິ່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ຂໍຄຳແນະນຳຈາກເອື້ອຍເນາະ.
ຄຳຖາມອັນນີ້ຄືດີຫຼາຍເນາະ ທຸກຄົນເນາະ. ສາວແພຢາກຈະບອກນ້ອງບັງອອນ ແລ້ວກະນ້ອງບົວນີ ແລ້ວກະນ້ອງຫຼາຍໆນ້ອງເນາະ ທຸກຄົນທີ່ເພິ່ນຕິດຕາມຮັບຊົມຮັບຟັງເນາະ. ອັນນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າອ້າຍບໍ່ໄດ້ບອກ ບໍ່ໄດ້ຢາກອີ່ຫຍັງເນາະທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ບັງຄັບ. ອັນນີ້ສາວແພຈະຂໍເວົ້າ ຈະຂໍເລົ່າໃນມຸມມອງຄວາມຄິດຂອງສາວແພເອງເນາະທຸກຄົນ ທີ່ສາວແພກະໄດ້ມາຈາກຄົນອື່ນຄືກັນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ກະຫຼາຍໆຄົນຫຼາຍໆທ່ານເນາະ. ຫຼັກໆນະທຸກຄົນເນາະ ສາວແພກະເຄີຍຖາມຄືກັນແຫຼະ ຖາມນ້ອງນຸດດາວເນາະ ເພິ່ນກໍບອກວ່າ ສິ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງເຮັດນີ້ ເຮົາຕ້ອງເຮັດໃຫ້ມັນສະເໝີຕົ້ນສະເໝີປາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ໃຜຊິເບິ່ງເຮົາກໍຊ່າງ ບໍ່ມີຄົນເບິ່ງກໍຢ່າ ເຮົາຕ້ອງເອົາລົງສະເໝີຕົ້ນສະເໝີປາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຕ້ອງເອົາຄລິບລົງຕົງເວລາ ເຮົາຕ້ອງເອົາຄລິບແບບວ່າລົງສະເໝີຕົ້ນສະເໝີປາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວກະຊິມີແບບວ່າແຮງບັນດານໃຈ ແຮງບັນດານໃຈມາຈາກໃສ? ກະມາຈາກລົມ ມາຈາກແລ້ງນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼືມາຈາກຄົນທີ່ແບບວ່າເພິ່ນເຫັນເຮົາຜ່ານໆນະທຸກຄົນ ເພິ່ນກະຊິເຫັນເຮົາເລື້ອຍໆ ເຫັນເຮົາຊ້ຳໆເດີມໆ ສັກວັນໜຶ່ງເພິ່ນກໍຕ້ອງເຂົ້າມາເບິ່ງເຮົາແຫຼະທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າບໍ່ມື້ນີ້ກໍມື້ອື່ນ ບໍ່ມື້ອື່ນກໍມື້ຮື ແມ່ນບໍ່? ຖ້າເຮົາເອົາລົງທຸກມື້ນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄືແບບວ່າປັດໄຈໜຶ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງແບບວ່າເຮັດຈັ່ງໃດຢາກຈະໃຫ້ມີຄົນເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າສາວແພເຊື່ອເຖາະ ຮ້ອຍທັງຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ ຂ້ອຍເອົາລົງຢູ່ຄູ່ມື້ ເຈົ້າຊິບໍ່ສົນໃຈຂ້ອຍແດ່ບໍ່? ເຈົ້າຊິບໍ່ເບິ່ງຂ້ອຍແດ່ບໍ່? ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າສາວແພຮູ້ດີວ່າຈິດໃຈຂອງມະນຸດເຮົານີ້ເປັນຄົນທີ່ອ່ອນໂຍນນະທຸກຄົນ. ຕໍ່ໃຫ້ຊິແບບວ່າບໍ່ຢາກເບິ່ງປານໃດທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຈະເບິ່ງເພາະຄວາມຮັກ ບໍ່ວ່າຈະເບິ່ງເພາະຄວາມກຽດ ບໍ່ວ່າຈະເບິ່ງເພາະຄວາມໝັ່ນໄສ້ ສຸດທ້າຍນະ ເຂົາກໍຕ້ອງເຂົ້າມາເບິ່ງເຮົານະທຸກຄົນ. ອາດຈະເບິ່ງເພາະຄວາມແບບວ່າໝັ່ນໄສ້ ມັນເອົາລົງອີ່ຫຍັງຄູ່ມື້ຄູ່ວັນອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ກໍເປັນໄປໄດ້ແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ພໍມາເບິ່ງແລ້ວ ພໍມາຟັງແລ້ວ ມັນອາດຈະເກີດເລື່ອງລາວດີໆ ຫຼືວ່າມີປະໂຫຍດອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ນະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງຄິດວ່າ ເຮົາເຮັດໃຫ້ມັນສະເໝີຕົ້ນສະເໝີປາຍ ເຮົາຄິດວ່າເຮົາມັກ ສິ່ງສຳຄັນທີ່ສຸດນະ ເຮົາຕ້ອງມັກ ເຮົາຈັ່ງເຮັດໄດ້ ຖ້າເຮົາບໍ່ມັກເຮັດບໍ່ໄດ້ນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂ້າສາວແພກໍຢາກຝາກແຄ່ເບິດເທົ່ານີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍຢາກໃຫ້ເພິ່ນສູ້ໆນະທຸກຄົນ ກໍ
ໂດຍ ໂດຍ
ໄປເວົ້າເນາະ.
ມື້ນີ້ກໍຂໍແບບກາບຂອບໃຈເອື້ອຍເນາະ ຂອບຄຸນເອື້ອຍເນາະ ທີ່ແບບໃຫ້ຄຳແນະນຳແບບຫຼາຍໆຢ່າງຂອງນ້ອງອອນເລີຍ ເພາະວ່ານ້ອງອອນກໍທໍ້ໆເນາະ ແລ້ວກໍມາແບບຂໍຄຳແນະນຳເນາະ ແບບຂໍຄຳແນະນຳຈາກເພິ່ນວ່າການແບບເຮັດເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຂອບຄຸນຂອບໃຈເອື້ອຍອີກຄັ້ງເນາະ. ແຕ່ມື້ນີ້ທຸກຄົນ ຈັ່ງໃດກໍຖ້າຜິດພາດປະການໃດກະ ນ້ອງອອນກັບເອື້ອຍແພວາກະກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີທຸກໆຄົນເດີ ອາດຈະເວົ້າຫຼາຍໄປແດ່ເນາະ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມ ຂໍຝາກແດ່ເດີທຸກຄົນ ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນ້ອງສອງຄົນແດ່ເດີຈ້າ ຫຼືວ່າແບບໝູ່ເພື່ອນທຸກໆຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຊ່ອງບົວນີ ບົວນີ Channel ເນາະ ແບບຫຼາຍໆ ແມ່ນ້ອງນາມະ Channel ເນາະ ທຸກຄົນເນາະ ແບບເປັນໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດ ເປັນແບບຍາດຕິພີ່ນ້ອງກັນເບິດເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກແດ່ເດີທຸກຄົນ ໄປເລີຍເດີຈ້າ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີຈ້າ
ບາຍບາຍ.